เริ่ม
สวัสดีครับ ผมชื่อนายวรรณพัฒน์ เกิดที่สุด ชื่อเล่นชื่อข้าวเจ้า มาจากโรงเรียนวัดยางมีมานะวิทยา อยู่ชั้นมัธยมศึกษาชั้นปีที่ 3 วันนี้ผมจะมาร้องเพลงให้ สมศ. ฟังนะครับ เชิญรับฟังได้เลยครับ ล่องเรือมาหารักสักคน รวยหรือจนให้ใจรักแน่ เจ็ดย่านน้ำและร้อยหลังแคว สอดสายตาแล หาหญิงรักจริงหนึ่งนาง ที่สมสารหารักบ้านไกล มีสาวใดให้ข้ารักบ้าง รูปไม่สวย ไม่รวยสตางค์ เชื่อเถิดนาง พี่นี้รักเดียวใจเดียว น้ำคู่เรือเสือยาวคู่ป่า ดาวคู่ฟ้า หินผาคู่ภูเขาเขียว พี่เป็นหนุ่ม นอนกุ้มแดดเดียว ไร้คู่เกี่ยว ก่อเรือเววา หนุ่มชาวเรือที่เหนือกาลม ทนละทมละทมน้อยหน่า จอดท่าไหน สาวไม่นำพา วาสนา มีน้อยเพียงใจเดียว ขอบคุณครับ